มิงลาบาเชมา
โอ้မင်္ဂလာပါ
สมาเลซาว
อ๋อ
อ่า สองเป้าสองเป้า
จริง ရရပြီနောက်ထပ်တစ်ခါရပြီဆိုတော့ดูดูรอยยิ้มของคุณครูหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ไม่ซุงค่ะนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องน้องหอมท่าเดื่อนะคะ ในคลิปนี้นะคะ น้องหอมก็มามือเดียวอีกแล้วนะคะ อีกข้างหนึ่งต้องถือกล้องอีกเช่นเคยนั่นเองนะคะ และตอนนี้นะคะ น้องหอมนั่งอยู่หน้าบ้านนี่แหละนะ <laughs> เห็นไหมอันนี้คือประตูนะนั่งอยู่หน้าบ้านนะคะ วันนี้น้องหอมมีภารกิจนะคะที่จะไปแจกของให้กับน้องๆทางโรงเรียนนะคะ คือตอนนี้อันนี้นะคะของที่น้องหอมจะไปนะคะ เตรียมไว้หมดแล้วนะคะ ใส่รถเข็นไว้เต็มเลยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าฝนมันตกค่ะนี่ฝนมันตกนะคะ เลยยังไปไม่ได้นั่นเองนะคะ นี่ของเราก็เตรียมไว้หมดแล้วนะคะ ในรอบนี้นะคะ ของนี่คือเต็มรถเข็นเลยนะคะ และถามว่าในรอบนี้เป็นใครนะคะ ก็พี่ๆ เอฟ ซี จากฝั่งไทยอีกเช่นเคยนะคะ ก็หลังจากที่น้องหอมลงคลิปที่แล้วไปนะคะ พี่ๆหลายคนมากๆนะคะ ก็ทักเข้ามาหาน้องหอมก็บอกว่าอยากจะช่วยหรือว่าอยากจะร่วมทำบุญบ้างนั่นเองนะคะ ก็มีอยู่อีกอ่าสองท่านนะคะ ที่มอบตังเข้ามาเพื่อที่อ่าช่วยเหลืออ่าทางโรงเรียนนี่แหละนะคะ ก็ในรอบนี้น้องหอมก็อาจจะไปแจกขนมให้กับน้องๆทั้งโรงเรียนเลยนะคะ เพราะว่ามี พี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ เขาบอกอ่าพี่ท่านนี้นะคะ เขาส่งมา ห้าพัน บาทนะคะ พี่ทุกคนส่งมา ห้าพัน บาท แล้วก็ทีนี้เอ่อ หนึ่งพัน บาท มอบให้กับคุณครูนะคะ คุณครูทางอนุบาลนะคะ แล้วก็ หนึ่งพัน อีก หนึ่งพัน บาทนะคะ มอบให้กับน้องหอมนั่นเองนะคะ อันนี้น้องหอมต้องขอบขอขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่นึกถึงน้องหอมนะคะ แต่ในเรื่องนี้นะคะ น้องหอมไม่ได้ซีเรียสนะคะ ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าน้องหอมยินดีอยู่แล้วที่จะเป็นสะพานบุญให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เพราะว่าในเรื่องการทำบุญนี้น้องหอมก็เป็นคนที่ชอบทำบุญ แต่ว่าน้องหอมอาจจะไม่มีเงินมากพอที่จะไปช่วยเหลือใครได้นะคะ ก็พอพี่ๆทุกคนมีเงินแล้วก็ส่งมาให้น้องหอม น้องหอมยินดีที่จะเป็นสะพานบุญมากๆนะคะ น้องหอมไม่มีเงินร่วมทำบุญนะคะ อย่างน้อยน้องหอมก็ยังได้ออกแรงกายของตัวเองนะคะ ได้ไปทำบุญเป็นสะพานบุญให้แค่นี้น้องหอมก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ ก็แต่ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่อ่าอ่ามอบตังค์ให้น้องหอม หนึ่งพัน บาทนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ และอีก สามพัน บาทนะคะ พี เอฟ ซี บอกว่ามอบให้ทางโรงเรียนนะคะ มอบให้ทางโรงเรียนนี้น้องหอมเลยสอบถามอีกอ่าสอบถามกลับไปว่าอ่าให้ทางโรงเรียนนี้อย่างเช่นแบบไหนให้ซื้อของให้ซื้อของกินของใช้ให้หรือว่ามอบตังค์ให้ทางโรงเรียนเลยนะคะ พี เอฟ ซี บอกว่าแล้วแต่น้องหอมสะดวกเลยนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่าแล้วแต่น้องหอมสะดวกนะคะ น้องหอมก็เลยคิดว่าในรอบนี้น้องหอมอยากจะซื้อขนมนะคะ แจกน้องๆทั้งโรงเรียนเลยนะคะ เพราะว่าทั้งโรงเรียนนี้มีแค่ หกห้องนะคะหกห้องนะคะแล้วก็เลยเด็กๆทั้งหมดนะคะรวมกันมีอยู่แค่หนึ่งร้อยคนนะคะน้องหอมจึงคิดว่าในรอบนี้น้องหอมจะงบ หนึ่งพัน บาท สามพัน บาทนะคะน้องหอมเลยจะขอขอจาก พี เอฟ ซี ผู้ที่ให้มาแล้วนะคะคือผู้ใหญ่ของเราแล้วนะคะน้องหอมได้ขอจากพี่เขาว่างั้นก็น้องหอมขอไปซื้อขนมแจกน้องๆเลยละกันเนาะเพราะว่างบที่ สามพัน บาทนี่คือจะไปซื้อของไปแจกน้องๆเพราะว่าน้องๆทั้งหมดมีแค่หนึ่งร้อยคนนะคะทั้งโรงเรียนเลยนะคะก็คือ ทำไมถามว่าที่นี่มีเด็กน้อยจังเด็กเด็กน้อยจังนะคะทำไมมีแค่หนึ่งร้อยคนเพราะว่าโรงเรียนที่นี่นะคะเป็นโรงเรียนชั้นระดับต้นๆนะคะก็มีตั้งแต่อนุบาลจนถึงชั้นห้าเองนะคะถ้าเปรียบเทียบกับทางเมืองไทยเนาะก็น่าจะประมาณถึงป ห้าอย่างนี้หรือเปล่านะคะก็คือก่อนที่จะชั้นระดับต้นๆเนาะก็คือมีแค่ห้าชั้นนะคะถึงมีแค่ห้าห้องอ่าอีกห้องนึงก็คือรวมอ่าชั้นเล็กที่น้องพลอยหอมอยู่นะคะก็เหลือมีแค่หกห้องนั่นเองนะคะก็เลยจึงโรงเรียนทั้งหมดนะคะรวมตัวกันมีแค่หนึ่งร้อยคนแค่นั้นเองนะคะและในรอบนี้น้องหอมเลยอาจจะซื้อขนมนะคะไปแจกให้กับทางโรงเรียนนะคะแจกให้กับน้องๆทุกๆคนเลยนะคะในรอบที่แล้วหลายๆคลิปนี้นะคะก็คือละน้องหอมไปแจกให้กับอ่าเด็กๆอนุบาลเนาะอันนั้นคือ พี เอฟ ซี เขาอ่าบอกว่าให้ไปสร้างเสริมหรือว่าซื้อขนมให้กับเด็กๆอนุบาลอยู่แล้วนะคะแต่ในรอบนี้พี่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีของเราบอกว่าให้กับทางโรงเรียนนะคะน้องหอมเลยคิดว่าซื้อขนมไปแจกน้องๆดีกว่านะคะเพราะว่าน้องๆอ่าที่เป็นรุ่นใหญ่นะคะเข้าโรงเรียนใหญ่เขายังไม่ได้อ่ายังไม่เคยได้อะไรเลยจากน้องหอมอะไรเงี้ยน้องหอมเลยคิดว่าจะซื้อขนมไปแจกดีกว่านะคะแล้วก็มีผู้ใหญ่ของเราอีกหนึ่งท่านนะคะก็มอบอ่าเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งร้อยอ๋ออีกพันบาทนะคะอีก หนึ่งพัน บาทนะคะในการอ่าไปซ่อมแซมอ่าที่อนุบาลของเด็กนะคะแต่อันนั้นน้องหอมก็ได้แจ้งกลับไปแล้วว่าตอนนี้เราได้สร้างเสร็จแล้วนะคะก็ทุนตรงนั้นหอมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะนำเงิน หนึ่งพัน บาทนั้นไปรวมกันกับผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะคะที่เราจะซื้อของกินไปแจกให้กับน้องๆที่โรงเรียนนั่นเองนะคะก็เลยขออนุญาตจากเจ้าของแล้วนะคะเลยเป็นรวมๆกัน สี่พัน บาทนะคะแล้วก็ใน สี่พัน บาทนี้นะคะน้องหอมไปซื้ออะไรมาบ้างนะคะเดี๋ยวน้องหอมจะให้พี่ๆทุกคนได้เห็นกันนะคะเนาะเพราะว่าเด็กๆในโรงเรียนเรานะคะทั้งหมดมีอยู่หนึ่งร้อยคนนะคะแล้วก็ทั้งโรงเรียนนะคะมีอยู่มีคุณครูสามคนนะคะที่คุ้มครองเด็กนะคะหรือว่าที่สอนหนังสือให้เด็กนั่นแหละนะคะนี่ในรอบนี้รถเข็นเต็มหมดเลยนะคะแล้วก็ที่เห็นเป็นมาม่านะคะนี่มีมาม่าสามกล่องนี้ในรอบนี้น้องหอมจะขอไปมอบให้กับคุณครูนะคะทางโรงเรียนใหญ่เนาะเรียนชั้นใหญ่นี่คือจะมีคุณครูสามคนนะคะนี่น้องหอมเลยซื้อมาม่าสามกล่องนะคะแล้วก็รวมกับไข่นะคะคนละหนึ่งแผงนะคะ จะไปมอบให้กับคุณครูนะคะ ในรอบนี้นะคะนี่ซื้อมาสามแผงจะไปมอบให้กับคุณครูนะคะไข่คนละหนึ่งแผงมาม่าคนละหนึ่งกล่องนะคะนี้จะไปมอบให้กับคุณครูนะคะและที่เห็นเป็นถังน้ำนี้นะคะก็เมื่อวันก่อนนะคะที่น้องหอมได้ไปประชุมนะคะก็ทางโรงเรียนนะคะคุณครูใหญ่นะคะบอกว่าอยากอ่าอยากได้อ่าน้ำนะคะขวดน้ำไม่ใช่ขวดน้ำสีถังน้ำหรือเปล่านะคะนี้นะคะแบบที่มันสามารถเปิดปิดได้นะคะทางโรงเรียนบอกว่าอยากได้สอง สองลูกหรือเปล่าเขาเรียกอะไร สองถังนะคะอยากได้สองถังเพราะว่าโรงเรียนทั้งหมดนะคะมีอยู่หกห้องและมีถังน้ำแค่สองถังเองนะคะคุณครูจึงประชุมกับพ่อแม่ว่าอยากจะได้ถังน้ำเพิ่มอีกสองถังนะคะน้องหอมเลย เมื่อวันก่อนไปประชุมมาเสร็จนะคะแล้วก็ทีนี้ก็เออพอดีเลยแล้วก็มีผู้ใหญ่ของเรามอบตังมานะคะน้องหอมเลยไปบอกกับคุณครูว่าเดี๋ยวน้องหอมจะซื้อมาให้เองนะคะจะซื้อมาให้เองเพราะว่ามีผู้ใหญ่ของเรามอบตังมาอยู่อะไรอย่างนี้นะคะน้องหอมเลยซื้อไปอ่าเพิ่มไปอีกสี่ถังเพราะว่าทั้งหมดทางโรงเรียนมีหกห้องนะคะหกห้องก็ ซื้อไปเพิ่มอีกเอออีกสี่ถังน้องหอมเลยบอกกับคุณครูใหญ่ว่าน้องหอมอยากให้อ่าวางนะคะอยากให้เอาไปวางในห้องละหนึ่งถังนะคะน้องๆจะได้พอกินกันอะไรเงี้ยห้องละหนึ่งถังเลยให้ไปวางแบบนี้นะคะอันนี้น้องหอมบอกกับคุณครูแล้วน้องหอมเลยซื้อเพิ่มอีกสี่ถังนั่นเองนะคะแล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งนะคะนี่อันนี้คืออะไรนะคะอันนี้คือลำโพงค่ะพี่ๆทุกคนอันนี้คือลำโพงอันนี้จะซื้อไปไหนนะคะอันนี้ก็คือจะซื้อไปให้กับทางคุณครูที่ดูแลเด็กอนุบาลนั่นเองนะคะเพราะว่าอย่างที่คลิปที่แล้วนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนที่ชมคลิปจบนะคะจะเห็นเลยว่าทางโรงเรียนทางอนุบาลนะคะคุณครูอนุบาลยังไม่มีลำโพงนะคะก็อย่างที่ในคลิปที่แล้วที่พี่ๆได้เห็นกันนะคะว่าตอนไปเห็นที่น้องๆเขากำลังร้องเพลงเต้นรำกันคือคุณครูใช้ มือถือเครื่องเดียวเปิดเพลงให้เด็กๆได้รำกันได้ร้องเพลงกันอะไรเงี้ยจึงแบบโทรศัพท์แบบมันเสียงเบามากนะคะน้องหอมเลยในรอบนี้น้องหอมเลยขอซื้อนะคะขอทุนจากในงบ สี่พัน บาทนี่แหละนะคะก็ไปซื้อลำโพงเล็กๆมาให้คุณครูหนึ่งอันนะคะไม่จำเป็นต้องใหญ่มากคุณครูบอกว่าถ้าจะซื้อก็ไม่ต้องเป็นต้องใหญ่มากถ้าใหญ่เกินก็กลัวว่าโรงเรียนในชั้นใหญ่นะคะเดี๋ยวถ้าเสียงดังเกินเดี๋ยวกลัวเขาจะไม่มีสมาธิในการเรียนนะคะคุณครูบอกว่าถ้าจะซื้อให้ก็ซื้อให้เล็กๆก็พอนะคะน้องหอมไปสอบถามมาแล้วนะคะอันนี้อันนึงห้าร้อยบาทนะคะเห็นเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็แถมอีกอย่างนึง <laughs> ทำไมน้องหอมถึงเอาอันนี้เพราะว่ามันมีมันมีแสงเอ่อมันมีอ่ายังไงอะโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะพี่ทุกคนอ่าเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะแกะให้ดูนี่มันมีโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะนี่มันมีแสงโซลาร์เซลล์ติดไว้ตรงนี้นะคะเวลาแบตหมดนะคะเวลาไฟหมดก็จะได้ตากแดดแล้วก็ใช้ต่อได้แล้วก็ใช้เปิดเพลงได้อ่าสำหรับเด็กๆนะคะเวลาเด็กๆจะอ่าคุณครูจะสอนเด็กอ่ารำหรือร้องเพลงในช่วงตอนเย็นนั่นเองนะคะนี่น้องหอมก็เลยเลือกซื้อตัวนี้มาแล้วก็มันมีพร้อมกับแสงโซลาร์เซลล์นะคะแล้วก็มีไฟฉายด้วยนะคะอันนี้สะดวกสบายกับคุณครูมากๆเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ <laughs> ทางโรงเรียนไม่มีไฟนะคะ น้องหอมเลยจึงเลือกเอาแบบอ่ายังไงอะลำโพงที่มันมีโซลาร์เซลล์ด้วยเพื่อที่จะเอาไปตากแดดแล้วก็เอ่อใช้งานได้นั่นเองนะคะ เพราะว่าที่โรงเรียนไม่มีไฟนะคะ อันเนี้ยย้ำอีกทีนึงว่าโรงเรียนไม่มีไฟนะคะ แล้วก็เห็น พี เอฟ ซี หลายคนที่คอมเมนต์มาบอกว่าเออยังไงอะอยากได้พัดลมให้กับน้องๆ เพราะว่ามันร้อนอะไรเงี้ยแต่พัดลมไม่ได้เพราะมันไม่มีไฟนะคะ และในรอบนี้ก็เช่นการซื้อลำโพงแบบที่มีแสงโซลาร์เซลล์นี่แหละนะคะ แล้วก็เวลาไฟหมดก็คุณครูสามารถเอานำไปตากแดดได้นั่นเองนะคะ นี่ประมาณนี้แหละนะคะ ซื้อของนะคะทุกอย่างแพ็คไว้หมดแล้วนะคะ นี่ขนมนะคะ ซื้ออันนี้ก็จะไปแจกให้กับน้องๆนะคะ อันนี้น้องหอมอ่าเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนช่วงกลางคืนแล้วนะคะ เตรียมกับญาติกันนะคะ เตรียมไว้เอาไปแจกให้น้องๆ คนละหนึ่งชุดแบบนี้เลยนะคะนี่ประมาณนี้นะคะหนึ่งร้อยชุดนะคะ แล้วก็ถังน้ำสี่ถัง แล้วก็มีแสงโซลาร์เอ่อมีลำโพงนะคะ แล้วก็มีมาม่ากับไข่เพื่อที่จะไปแจกให้กับคุณครูนะคะโอเคนะคะ ก็ตอนนี้รอให้ฝนมันหยุดก่อน แล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะออกไปแจกให้กับน้องๆกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะ ในงบ สี่พัน บาทนี้น้องหอมซื้ออะไรไปบ้างนะคะ ก็ซื้อขนมนะคะ ขนมอบกรอบนะคะ ที่เราห่อใส่ถุงให้กับน้องๆนี่แหละนะคะ ขนมอบกรอบไปสองลังนะคะ ลังหนึ่งห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สองลังก็ตกเป็นเท่าไหร่แล้วอะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ใช่หรือเปล่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทใช่นะคะ แล้วก็ซื้อนมนะคะ นมเปรี้ยวนะคะ นมดัชมิลนะคะ สองลังนะคะ แล้วก็มีมาม่าให้กับคุณครูสามลัง สาม อ่า สามลังเลยเนาะ สามลังนะคะ แล้วก็มีอ่าถังน้ำนะคะ ซื้อถังน้ำถังละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สี่ถังก็ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็ไข่สามแพ็คนะคะ ไข่สามแพ็คก็คืออ่าสามร้อยบาทนะคะ แพ็คละร้อยนั่นเองนะคะ แล้วก็ลำโพงให้กับคุณครูห้าร้อยบาทนะคะ งบทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละนะคะ แล้วก็เหลืออยู่อีกเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ <laughs> อีกเจ็ดสิบ อีก อีกเจ็ดสิบห้าบาทนี่คือไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็เหลือไว้ที่น้องหอมนี่แหละนะคะ อันนี้มาสรุปให้ฟังแล้วนะคะ และตอนนี้ของทุกอย่างที่ทางโรงเรียนต้องการนะคะ ในงบ สี่พัน บาทนี้เราซื้อไปให้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็แถมน้องๆทั้งหมดได้จะได้กินขนมด้วยนะคะ น้องหอมก็รู้สึกดีใจนะคะ และตอนนี้เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งฝนน่าจะหยุดแล้วแหละนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวไว้เจอกันที่โรงเรียนของน้องๆอีกทีนึงแล้วกันนะคะ ตอนนี้นะคะน้องหอมมาถึงที่โรงเรียนแล้วนะคะนี่อันนี้โรงเรียนนะคะ โรงเรียนที่นี่นะคะ อย่างที่น้องหอมบอกนะคะ ก็มีอยู่หกชั้นนะคะหกห้องนะคะหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่ห้องนะคะห้าห้องนะคะ แล้วก็หกห้องนะคะ ส่วนตรงกลางนี่คือจะเป็นห้องของคุณครูนะคะ ห้องของคุณครูที่พักเอ่อช่วงกลางวันนะคะ ห้องของคุณครูนะคะอ่าที่เหลือก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ มีแค่หกห้องนะคะ แล้วก็ตอนนี้อ่ากำลังให้พี่หอมนะคะไปอ่าเชิญคุณครูมานะคะ วันตอนนี้เดี๋ยวน้องหอมจะมาแจกคุณครูให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเอ่อน้องหอมถามคุณครูนะคะ บอกว่าคุณครูใหญ่ของโรงเรียนนะคะ วันนี้ไม่อยู่นะคะ คุณครูไปท่าขี้เหล็กไปรับสมุดนะคะ ไปรับสมุดแล้วก็ไปเอาหนังสือเพิ่ม เพื่อที่มามาแจกจ่ายของมาแจกให้เด็ก ๆ หรือเปล่า อันนี้น้องหอมไม่รู้นะคะ ว่าไปเอาสมุดอะไรนะคะ แต่คุณครูบอกว่าอ่าคุณครูใหญ่ไปท่าขี้เหล็กไปเอาสมุดอยู่นะคะ ก็ไม่อยู่นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยวจะมอบให้กับคุณครูเอ่อคุณครูเล็กหรือเปล่า <laughs> จะมอบให้กับคุณครูไว้เอ่อไว้ให้คุณครูใหญ่ด้วยอะไรอย่างนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าทั้งโรงเรียนมีแค่สามคนนั่นเองนะคะพี่ทุกคน <laughs> บอกเลยว่าตอนนี้อากาศร้อนมากฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ ดูเหงื่อเต็มหมดเลย <laughs> อากาศร้อนนะคะโอเคเนาะเดี๋ยวอ่ารอให้คุณครูออกมานะคะ เดี๋ยวจะมอบของให้กับคุณครูนั่นเองนะคะอ่าตอนนี้คุณครูมาแล้วนะคะ คุณครูมาสองคนนะคะ สวยๆเป็นเป็นสาวทั้งสองคนเลยนะคะ คุณครูกำลังมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมามอบของให้กับคุณครูนะคะอ่า อ่าค่ะ เดี๋ยว ว่าถ่ายจนใจหน่อยอะไรวะ
อืมแล้วก็
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวจะมอบของให้กับคุณครูทั้งสองท่านนะคะสองท่านนี้ยังสาวสวยอยู่เลยนะคะอันนี้เป็นทั้งสองคนยังไม่มีครอบครัวนะคะอันนี้ครูสาวจริง ๆนะคะ ก็ตอนนี้เพื่อที่ไม่เสียเวลานะคะ น้องหอมก็จะอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะคะ ก็จะขอมอบของให้กับคุณครูเลยแล้วกันนะคะเพราะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งคุณครูต้องกลับไปสอนนะคะ เพราะว่าทั้งโรงเรียนมีคุณครูแค่สองคนเองนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะมอบของให้กับคุณครูเลยดีกว่านะคะ ถ่ายวิ่ง อุ้ย นี่อ่าเดี๋ยวมอบให้กับคุณครูนะคะ มาเจ้าด้วยแม่เอาค่ะ
เรียกเนาะ
อ่า อีกคนนึงนะคะ คุณครูอีกคนนึง
มันรู้คือหนึ่งไผมาเอาสัมภาษณ์เสีย
ยังปอฝากเขาไว้ก็ยาวกัน
โอเคนะคะอันนี้คนที่สองนะคะ แต่ไม่รู้ว่าคุณครูชื่ออะไรกันบ้างนะคะ <laughs> แล้ว
เจ้าบ่ยากบ่เนาะ
อ๋อกันนั่นเลยจะปกไว้ยาวเลยหนึ่งสอง เออ
ถ่ายแล้ว
นี่นะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะนี่ของคุณครูใหญ่นะคะ เนื่องจากที่คุณครูไม่อยู่นะคะ คุณครูไปท่าขี้เหล็กนะคะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้จะฝากไว้กับทางโรงเรียนให้กับคุณครูอีกสองคนไว้ให้คุณครูใหญ่นั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะอ่าคุณครูก็น้องหอมก็ได้มอบคุณเอ่อมอบของให้กับคุณครูไปแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเอาขนมไปแจกให้กับเด็กๆทั้งโรงเรียนนะคะ เพราะว่าอีกเอ่อประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะคุณครูก็จะปล่อยเด็กๆกลับบ้านได้แล้วนะคะ ก็เราอาจจะมีเวลาไม่เยอะนะคะ แล้วก็เลยจะไปแจกให้กับน้องๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะพาพี่ๆทุกคนเข้าไปในห้องนะคะ ในห้องเรียนด้วยนะคะว่าเออไปแจกให้กับเด็กๆนะคะ แต่ละห้องนั้นมีเด็กๆน้อยมากนะคะ บางห้องนี่คือมีแค่ เจ็ดแปด คนนะคะ บางห้องก็มีสิบกว่าคนบ้างยี่สิบกว่าคนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะไม่เยอะนะคะ ก็เพื่อตอนนี้นะคะ เพื่อที่ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรารีบเอาขนมไปแจกให้กับเด็กๆเลยดีกว่านะคะ อีกแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวจะเด็กๆจะได้กลับบ้านกันแล้วนั่นเองนะคะ ว้าว เด็กๆเยอะอยู่เหมือนกันนะคะนี่เด็กๆเยอะมากในห้องนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเริ่มแจกเลยนะคะคนละหนึ่งห่อ ได้ยังขนมแล้ววะ อ่าตอนนี้นะคะน้องหอมแจกน้องๆอ่าหมดทั้งโรงเรียนแล้วนะคะ ทุกชั้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณสี่ห้าเอ่อประมาณห้าหกห่อนะคะ เพราะว่าน้องๆบางคนไม่มาโรงเรียนนะคะ ก็อาจจะไม่ได้นะคะพลาดโอกาสไปอดเลยนะคะอ่าตอนนี้บอกเอ่อถามคุณครูแล้วว่าตอนนี้คือเรามอบของทั้งหมดแล้วให้กับคุณครูนะคะ แล้วก็ตอนนี้ยังเหลืออีกน้ำนะคะว่าจะให้วางตรงไหนนะคะ เพราะว่าน้ำก็เราซื้อมาให้กับทางโรงเรียนนะคะถามคุณครูว่าจะเอาไปไหนคุณครูบอกว่าเอาไปไว้ในในห้องอ่ะ ไปไว้ในห้องคุณครูอ่ะ เออเออโอเคนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่อีกน้ำเดี๋ยวเราเอาน้ำไปให้คุณครูนะคะเอาไปไว้ในห้องครูนะคะ คุณครูบอกนะคะเนาะไป เดี๋ยวเราเข็นไปไว้ที่นู่นนะคะ โอ้โอ้ไว้อยู่นะ <laughs> โอเคนะคะ ตอนนี้ของทุกอย่างมอบให้กับเอ่อทางโรงเรียนทั้งหมดแล้วนะคะนี่ของส่วนของคุณครูนะคะ วางไว้ข้างในนะคะ เพราะคุณครูแต่ละคนไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนนี้นะคะ ก็ถังน้ำถังน้ำก็มาวางไว้ในห้องก่อนนะคะ ห้องคุณครูนะคะ โอ้ยโอ้ยระวังระวังแตก <laughs> อ่าตอนนี้นะคะของทุกอย่างนะคะ น้องหอมก็มอบให้กับทางโรงเรียนทั้งหมดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาบอกให้คุณครูอีกนิดนึงว่าใครเป็นคนส่งมา แล้วก็คุณครูอาจจะคิดว่าน้องหอมเป็นคนให้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาบอกให้กับคุณครูนะคะ ก็เอ่อအခုလေဆရာမညီမရာပေးတဲ့ဟာပေါ့ရုတ်တရက်ဖဲလူပေါ့နော်အလူလာလို့ပေးတာပေါ့နော်အာအဲ့ဒါ <laughs> ကျမ လည်းသိဖို့ ပြောတော့
ဟုတ်ကဲ့ ပါ ကျေးဇူးတွေအများ ကြီးတင်ပါတယ် လို့
အာ ကျေးဇူးတင် တယ်
များများလာလို့ပြော လို့
อ๋อ เขาบอกว่าขอบคุณค่ะนะคะคุณครูเขาบอกว่าขอบคุณนะคะ ก็น้องหอมก็ไม่รู้จะพูดยังไงกันกัน <laughs> โอเคเนาะเพื่อที่ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปอ่าที่อนุบาลเด็กอีกดีกว่า เพราะว่าคุณครูต้องไปสอนหนังสือให้กับเด็กๆนะคะ เพราะว่าทั้งโรงเรียนตอนนี้คุณครูมีกันแค่สองคนนั่นเองนะคะเนาะโอเคเจสซี่จีมาใช่ไหม โอเคไปกันค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาเด็กๆอนุบาลกันอีกนะคะเด็กๆอนุบาลก็จะอยู่อ่าอีกที่หนึ่งนะคะซึ่งไม่ใช่ในโรงเรียนใหญ่แต่ว่ามันก็เป็นในล้อมรั้วของทางโรงเรียนนี่แหละแต่ว่าเราจะทำอ่าซุ้มอยู่อีกที่หนึ่งต่างหากเองนะคะก็เดี๋ยววันนี้จะมอบมอบจะเอาของรางวัลที่คุณครูต้องการนะคะเดี๋ยวจะไปมอบให้คุณครูอีกนะคะไปกันค่ะ อันนี้นะคะของขวัญของคุณครูเดี๋ยวจะไปมอบให้กับคุณครูนะคะ อ้าว
อ้าว
มาเดี๋ยวถือเอง ไปเลยไปมอบของให้คุณครูนะคะ มิงลาบาเชมา
ဟုတ်မင်္ဂလာပါမ
สมาเลซาว
အော
อ่า ซาวเปอร์ซาวเปอร์
် ကျေးဇူး ပါ
ฮาเลคุยเบพอดได้วะอ่าทีนี้ก้าวิบิลา
အော် ဟုတ် ကျန်
ทีนี้ตัวอากาวิบิลากาเดียวล่ะอ๋อ
မက သေး
สองปอที่ในกา
คุณทางคุณครูบอกว่าเด็กๆเพิ่งนอนตื่นนะคะยังไม่ได้วันนี้ยังไม่ได้รำยังไม่ได้เปิดเพลงให้เด็กๆเลยนะคะก็อ่า
အော် က မက ဆောင်း မပြေ ဆောင်း မဆောင်း မ
ให้คุณครูเปิดดูก่อนว่าชอบใจไหม
ဒီ ဒီ
คุณจิจิใจเหรอใช่ไหม คุณครูบอกว่ายังไม่ได้สอนเด็กๆเอ่อฟ้อนรำกันเลยนะคะวันนี้ คุยจี้มาละใช่ไหม
အိုး
คุยจี้ไปมาเนี่ยคุยได้เนี่ย อ่า
အာတွင်းတော့အမဘယ်လိုသွင်းအာ
อาตุ้ยนะดิมาเลย
ဒီမှာ
มาบูตาเล
ဒီတေးသေးလေးမလား
ဒီမှာထဲဒီမှာအဲ့ဒါတော့ဖုန်းလေးဟာတော့ထဲမှာပေါ့ให้คุณครูลองดูนะคะกำลังหาชื่อบลูทูธอยู่นะคะเพื่อที่จะเปิดให้เด็กๆรำกันเดี๋ยวเราดูวันนี้เราจะดูเด็กๆอ่า
ခဏပြန် မယ် อืม
อะไรอะเต้นฝนเทลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่าตอนนี้นะคะลำโพงเชื่อมต่อกับมือถือได้แล้วนะคะเดี๋ยวมาดูเด็กๆร้องเพลงเต้นรำกันอีกนะคะ เย้มาแล้วนะคะอ้าวเร็ว
ฮะ บอก
เข้า
จ้า เออ
เร็วเร็วเร็ว
ก็หลงได้เออ
อ้าวก้าวเลย
ไอ้ยักษ์
ฝนเทลงมา
အဲ 对你对你
ห้องแห้งๆห้องแห้งๆ
对，快比松快比松快比，嘿嘞嘿嘞。
แมงตับเต่า วันนี้มีลำโพงดีเสียงดังกว่าเมื่อวานนะคะ ยังเปิดไม่สุดนะคะยังเปิดไม่สุด
ဟော
เป็นเลยแหละสมาชินเป็นเนาะ
ယေ
ก็เนาะ
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
จะซื้อดีมาเลย
ဒါတော့ဝယ်တော့မလို့မ
อ๋อ
တနင်္ဂနွေနေ့တနင်္ဂနွေဈေးပဲဝယ်လိုက်မယ်ဆိုပြီး တော့မပြေလို့
อ๋อคุณครูบอกว่าถ้าไม่น้องหอมไม่มาซื้อให้ก็วันอาทิตย์นี้คุณครูกำลังจะมาซื้อพอดีนะคะก็ดีเลยที่น้องหอมซื้อมาให้คุณครูก็ดีใจใหญ่เลยนะคะ
ဟေး
บอกเลยว่าอยู่ข้างในนี่คือเสียงรบกวนเยอะมากนะคะ ดูพาหลังจากที่รำกันเสร็จก็แบบว่าไปไปเล่นอย่างเดียวเลยนะคะ แต่ตอนนี้จะมอบทุนให้คุณครูอีกแล้ว เพราะว่ามีผู้ใหญ่ของเรานะคะ มอบมาให้อีกแล้ว หนึ่งพัน บาทนะคะ คุณครูน่าจะยังไม่รู้ เพราะว่าจากในคลิปที่แล้วเพิ่งมาให้ไป หนึ่งพัน บาทนะคะ เพราะผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกๆคนนะคะเป็นคนใจดีมากๆนะคะ ทั้งทั้งที่แบบไม่รู้จักและไม่เคยเห็นหน้ากันนะคะแต่แต่พี่ๆ เอฟ ซี หรือว่าเอ่อผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ ก็ยังส่งมาให้เรื่อยๆนะคะ คุณครูก็น่าจะดีใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรียกคุณครูออกมาดีกว่านะคะจะมาได้มาคณะถ้าเรา อ่า
ရလားမ
เนี่ยถ้าถ่ายไกลแล้วอ่านะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เรียกคุณครูออกมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งแค่อีกสิบนาที ก็เดี๋ยวคุณครูจะปล่อยโรงเรียนอ๋อปล่อยเด็กๆกลับบ้านแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมามอบทุนให้กับกับคุณครูอีกเช่นเคยนะคะ ก็มีผู้ใหญ่ของเรามอบมาอีกแล้วนะคะใช่ไหมเอทีนี้เลยโมโคชิดีเลย
โอ้
เออ ยาวียาวีเนาะแต่ใครยาวีเพราะว่าดูดูรอยยิ้มของคุณครูหน่อย เออคุณครูดีใจไหมพูดยังไงอะพี่หอม
อ่าเกี่ยวแล้วในก็
ใช่ใช่เปียวละใช่เปียวละเออ
ပြောတာ ပေါ့မ ရဲ့
ก็สามารถใจแฮปปี้ไหมเนาะอ่าอันนี้มอบให้กับคุณครูแล้วนะคะ
အ ာ ဟုတ်
มอบถึงมือคุณครูแล้วนะคะไม่เนี่ยหกไม่เนี่ยตะยาววะดอตีเนี่ยน่าแท้ตะยาวอ่าน่าแท้ตะยาววะอ่าโอเคนะคะก็มอบให้กับคุณครูถึงมือเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ทุกคนนะคะ
ငါတော့ ဦး ဟုတ် ဟုတ်
คุณครูก็บอกดีใจอีกเช่นเคยนะคะอ่าวันนี้อยากจะขอให้อยากจะถามคุณครูพูดความในใจนิดนึงนะคะสามารถเซกะ เป็นโลตะปอชีแหละโอ้ยศยาแพ้หลัวตรงเนี้ยละลากูไปได้บอก
အာ
ใช่แค่เป็นโลชีแหละเออ
စိတ်ထဲ ပျော်တာပေါ့မ ရဲ့ဝမ်း လဲဝမ်းသာပါတယ်
อ่า เออ
အာ
ไม่ได้เวลา
အခု အလှူရှင် လဲอืมဒီထက်မကလှူနိုင်ပါစေပေါ့နော်
ยาดาดา
อ่า
စီးပွားရေးလည်းတိုးပွားနိုင်ပါစေပေါ့ဒီထက်မကနော်
อ่า
အဆင်ပြေပါစေပေါ့အဲ့လို ဆုတောင်းပေး
โอเคนะคะ คุณครูก็บอกว่าดีใจมากๆนะคะ ที่แบบอ่าทั้งทั้งที่ไม่รู้จักกันแล้วก็มามายื่นให้อะไรอย่างเงี้ย คุณครูก็ดีใจแล้วคุณครูก็ขออวยพรให้ทุกคนที่มอบมาให้คุณครูก็คุณครูก็ขออวยพรให้มั่งมีกว่าเดิม ประมาณนี้แหละนะคะ ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก็ขอขอบคุณอีกทีนึงขอขอบคุณแทนเด็กๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณแทนคุณครูด้วยนะคะ บอกเลยว่าคุณครูทั้งโรงเรียนนี้ไม่มีใครเข้าใจภาษาไทยเลยสักคนนะคะ น้องหอมก็ต้องคอยพูดคอยแปลให้อยู่ตลอดเลยนะคะ แต่ว่าคุณครูก็ดีใจกันแหละนะคะ ทุกๆคนเลยดีใจมากๆที่แบบเป็นใครจากไหนไม่รู้แล้วก็มาช่วยเหลือทั้งๆที่ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ
ဟဲ့
ก็คุณครูก็ดีใจน้องหอมเองก็ดีใจนะคะ
အော် ခိုင်းပြီ
โอเคนะคะ ก็ในคลิปนี้น้องหอมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ ในคลิปนี้น้องหอมก็จะต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าอีกแค่ห้านาทีคุณครูก็จะปล่อยเด็กๆกลับบ้านได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะสามโมงเย็นแล้วนั่นเองนะคะ บ่ายสามโมงแล้วนะคะ คุณครูก็จะอีกแป๊บเดียวนะคะ จะได้กลับบ้านกันแล้วน้องหอมก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเช่นเคยนะคะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนอีกเช่นเคยนะคะขอบคุณแทนเด็กๆทุกๆคนนะคะ
เคลียร์สิยงเคลียร์สิยง มาลองเคลียร์สิ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะนะคะ
ใส่ลงว่าลาใส่ลงว่าลาอีนี่ลาเยอะมา
และในคลิปนี้น้องหอมก็จะต้องขอตัวลาพี่ทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ
มาเลย เฮ้เฮ้เดี๋ยวก่อน
ไว้เจอกันในอีพีหน้านะคะ
เคลียร์สิเคลียร์
สวัสดีค่ะ
เคลียร์สิเคลียร์สิเออ